เข้ามาตรงก่อนตี 4 หรือ 10 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่นะครับ
อุดรคาดโทษเขียงหมูเจอจับปรับสูงสุดผิดพรกฉุกเฉิน นายกองเอกปราโมทธัญพืชรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเรียกประชุมคณะกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 กรณีเขียงหมูในตลาดไทยอีสานเปิดดำเนินการช่วงเคอร์ฟิวเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องและเจ้าของตลาดหารือหากไม่ปรับพฤติกรรมเจอโทษสูงสุดพรกฉุกเฉินที่ห้องประชุมพญาศรีสุริยราชวรานุวัฒน์โพเนติโพอาคาร1ชั้น3ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีนายกองเอกปราโมทธัญพืชรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเรียกประชุมคณะกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 กรณีเขียงหมูในตลาดไทยอีสานหลังตรวจพบผู้ประกอบการเขียงหมูยังคงจัดให้มีการรวมตัวชำแหละหมูเพื่อจำหน่ายช่วงที่รัฐบาลและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานีประกาศห้ามประชาชนออกนอกเคหสถานเวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินและคำสั่งจังหวัดอุดรธานีหนึ่งในมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ซึ่งในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีประชาชนให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งจนสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคและไม่พบมีผู้ติดเชื้อในระยะเวลา 14 วันแล้วและผู้ป่วย 8 คนรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว 7 คนในขณะที่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายต่างทำงานอย่างหนักเพื่อให้ประชาชนปลอดภัยและห่างไกลจากโรคก็ยังพบผู้ฝ่าฝืนรวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมซึ่งอาจเป็นสาเหตุของการเกิดการระบาดของโรคได้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงเชิญเจ้าของตลาดไทยอีสานซึ่งเป็นสถานที่ที่มีประชาชนมารวมตัวกันเพื่อชำแหละสุกรจำหน่ายในช่วงของการประกาศเคอร์ฟิวมาเน้นย้ำทำความเข้าใจและให้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดหากเจ้าหน้าที่พบเห็นจะดำเนินคดีกับทุกคนโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำและปรับทั้งนี้เพื่อให้ชาวอุดรธานีทุกคนปลอดภัยและฝ่าฟันวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ไปด้วยกัน